Morning เช้าวันนี้วันอะไร
วันนี้วันพฤหัส
เช้าวันพฤหัสนะครับผมเป็นวันพฤหัสที่ เราออกมาตกปลาแบบมึนๆงงๆ <laughs> วันนี้ออกหมายมาทางนครนายกนะครับอ้าวตายเลยไม่รับมุก ไม่ไหวนอนน้อยขออนุญาต drip กาแฟการ drip ง่ายๆนะครับล้างกระดาษก่อนแล้วกันล้างกระดาษแล้วนะครับ ผมมาลงอันนี้เป็น drip ไอนะครับนะ หาที่วางก่อนเมล็ดกาแฟก็ บด ใส่ เป็น drip ครั้งเดียวไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาเหยือกไม่ได้เอากามานะครับนะ drip ครั้งเดียวไป ร้อน เราซื้อเหยื่อมายังไม่ได้ test เลยเอามา test หน่อยได้ไหม
เหยื่ออะไรพี่ tester
จำฟอก เอาจำฟอก <laughs> ซื้อเหยื่อจำฟอกมานะในอินเทอร์เน็ตนะครับของอะไรเนี่ยกบยัง MB นะครับ <laughs> วันนี้มา test ตัวนี้อันนี้เอามา2สีมั้งมีสีส้มกับสีเหลือง เดี๋ยวมาลองดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของเหยื่อนะฮะอันนี้คือผมอยากจะบอกผมเล่น TikTok <laughs> ผมไปเจอใน TikTok เนี่ยเขา test เหยื่อผมก็เลยลองดูขอ ซื้อมาลอง test ดู ถ้ามันดีก็ บอกต่อมาใช่ไหม Let's go เราเอาบรรยากาศใช่ไหม เอาบรรยากาศแล้วเอาตัวเนี่ย
อะไรพี่
เอาบรรยากาศแล้วเอาตัว
เอาตัวครับ
เอาตัวอย่าไปคาดหวังนะครับ แต่ถ้า เอากับปลอมอ่ะคาดหวังได้ครับเดี๋ยวของให้ <laughs> ไปถ้ามันเงียบก็ไปต่อ <laughs> น้ำไหล ก็ ยังไม่มีทักทายไม่มีอะไรเลยนะครับนะเพราะว่ามัน ยังไม่เจอหมายที่มันแบบ เป็นน้ำเก่าเหมือนน้ำใหม่แล้วมันก็เป็นน้ำไหลด้วยนะครับนะผมต้องตามหาต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ หมายคลองธรรมชาตินะครับนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับนะว่าจะมีตัวหรือเปล่าไปดูกันต่อ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเป็นกระดี่ดูนะครับมีไล่กัดอยู่นะแต่ว่ามันแบบ กัดไม่โดนเหมือนตัวไม่ใหญ่เหมือนตัวเล็กฟังจากเสียง <laughs> มัน อันนี้มาลองกระดี่ดู อันนี้เป็นคลองที่เขาลอกดูจากผักตบขึ้นมาน่าจะได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้แล้วไหมใช่ไหม จากสายตาดูนะ ครับ ใหญ่ด้วยครับ ไม่ใหญ่ <laughs> คงไม่ใหญ่หรอกครับแต่ก็พอได้นะ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ก็ประมาณ น่าจะ ประมาณ5 ขีด 6 ขีด ก็ถ้าเปรียบเทียบกับ ข้อแขนพี่แฟรงก์ก็ พอได้อยู่ครับโอเคอยู่นะไซส์สวยอยู่ กินมุมปากนะครับ นะมาดูใกล้ครับ กินมุมปากพอดีก็ไม่หลุดนะครับก็เป็นกระดี่ก็หลุดยาก ไปได้1 แต้มครับผมใช้เวลา2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้1 แต้มนะครับ โอเคเดี๋ยวตามมาดูตัวต่อไปกันนะครับ ย้อนแสงมันก็ <laughs> มองไม่เห็นเหยื่อตกอะต้องกะนี่ไงต้องกะน้ำหนักเอาโอ้โหโดดครับผม
I believe I can fly.
โดดอีกแล้วครับผม นี่ก็ไซส์สวยครับไซส์สวย ไซส์สวยครับ <laughs> เกือบไม่ทันนะครับ เข้ามุมปากพอดีนะครับนะโอ้อันนี้ไซส์สวยครับไซส์สวย มาแล้วครับอันนี้ ก็แต้มที่2อันนี้ก็ขนาดก็จะ มีไซส์อยู่นะ แฟรงค์ขอดูหน่อย โอ้ มันขีดที่เลข2อ่ะแต่มันคงไม่ถึง2โลหรอกพี่ว่าเต็มที่ก็โลครึ่ง น่าจะโล ครึ่งโลกว่าๆนะเปรียบเทียบกับข้อแขนพี่แฟรงค์นะ โอเคได้อยู่นะครับ ก็ไซส์สวยนะครับ ปล่อยครับ ก็ปกติพี่แฟรงค์จะตีกับคู่หูพี่คือพี่ออมสิน <laughs> ร้านโฆษณานะครับร้านป้ายนะครับนี่วันนี้ชวนเข้ามาเลยเขาไม่ว่างครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยผม เดี๋ยวพี่แฟรงค์พามาแล้วเดี๋ยวแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับนะออมสินโฆษณา <laughs> เรื่องตีกระดี่คลองเนี่ยผมบอกตรงผมต้องยอมเขานะครับไม่เลิกจริงเลยครับนะผมตีแป๊บๆครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนผมนี่โอ้โหตีจนปลาร้องไห้น้ำตาไหล <laughs> สุดคนนั้นเขาสุดจริงครับต้องยอมเขา
ได้อีกแล้วครับ
หลุดอีกแล้ว นี่ตัวที่เท่าไหร่นะ ตัวที่3แล้วครับ ก็ อันนี้ไซส์เล็กหน่อยนะครับปล่อยไหมปล่อยครับ <laughs> ปล่อยครับ
ปล่อยอีกแล้วอ่ะ
ปล่อยครับ นี่ไงบอกแล้วเฮียเอ้ยแม่งหลุด มีตัวใหญ่ด้วยดูดิไอขึ้นน้ำขึ้นเลยอ่ะ หลุดดูดิ คือลักษณะนี้คือมันเหมือนกับว่ามัน ไม่ได้ตามมาจากด้านหลังอะมันมาจากด้านข้างมันมาฉวยฟุบอะก็ดีร้อยๆมาก็ฉวยฟุบอย่างเงี้ย มันก็ไม่โดน คือไม่โดนเงี้ยงอะ แล้วไม่รู้จะเอาอีกหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่ได้เยอะไม่มีการเยอะเกิดขึ้นก็เขาอาจจะยังไม่เจ็บปากเขาอาจจะเอาอีก ต้องมาตามรอดูครับ แต่ผมไม่ได้วัดนะผมลากมาแล้วผมกออย่างเดียวผมไม่วัดนะครับ ก็ เรียกว่าอะไรอะ เสมอเสมอกันนะครับ <laughs> เราไม่เอาเปรียบกันนะครับนะ คือลากมาคือถ้าฮุกก็กัดก็คือกัดถ้าไม่กัดก็ไม่เป็นไรแบบนี้ดีกว่า ผมจะไม่วัดนะครับผมไม่วัดนะ ผมก็ลากกระดี่มาผมก็จะ ผมไม่ชันคันขึ้น ถ้าหลุดก็หลุดเอาแบบนั้นดีกว่าเนาะแฟร์ๆเนาะ นี่ไง โอ้ยตัวนี้ไม่ใหญ่อะตัวนี้เล็ก ตัวที่อะไรละ4เท่ากับตัวไซส์ตัวที่3นะน่าจะเป็นฝูงด้วยกันนะจริงๆแล้วการปลด ปลานี่ต้องใช้ครีมนะครับอย่าชะล่าใจนะครับผมเห็นมาหลายคนแล้วนะครับคือแบบปลดปลาแล้ว คือใช้นิ้วอ่ะแล้วมันสะบัดมันก็เข้าเลยพอเข้าก็เรียบร้อยอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญเนาะเราปลาเราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ ก็ตัวที่5นี้น่าจะเท่ากับตัวแรกป่ะ นะใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน gripper ใหญ่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณ9โมงกว่าๆ9โมง20ได้นะครับนะเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะขอใช้เวลาอีกสัก20นาทีเพราะพี่ยังคาใจอยู่นะฮะเห็นมันขึ้นอยู่แต่มันยังไม่เอาเบ็ดพี่ก็จะลองดูว่า20นาทีสุดท้ายไปจบที่9โมง40เนาะ9โมง40มาดูว่าพี่แฟรงค์จะได้เพิ่มอีกกี่ตัวนะครับลองดูครับ20นาทีสุดท้ายก็ค่อนข้างที่จะลนๆ <laughs> ค่อนข้างที่จะลนๆครับ
ไม้สุดท้ายพอดีด้วย
สุดท้าย ครับผมวันนี้ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าขออีก20นาทีใช่ไหมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าไม่ได้นะครับหลุดไป1ตัวก็เงียบเลยเพราะมันสายแล้วมันก็แดดร้อนแล้วมันก็ลงล่างเนาะนะครับนะคนก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับนะก็วันนี้ปิดทริปด้วยจำนวนปลาช่อนนะครับนะตามมาดูครับ5ตัวก็คะไซส์กันไปนะครับผม มีโลครึ่งได้นะครับแล้วก็มี8ขีด 4-5 ขีดก็มีรวมกันก็เป็น5ตัวนะครับวันนี้ก็ปิดทริปเพียงเท่านี้นะครับนะก็เพื่อนๆนะครับนะอยากแนะนำอะไรยังไง เกี่ยวกับการตกหรือว่าใช้เหยื่ออะไรยังไงคอมเมนต์ลงมานะครับคอมเมนต์มานะครับนะ <laughs> แนะนำหมายก็ดีนะครับหรือจะชวนไปตกด้วยกันก็ได้นะครับนะผมก็เพิ่งหัดตกเหมือนกันนะครับนะหัดตกหัดทำช่องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามด้วยนะครับนะกับช่องพวกเรา CHAIKAFISHING นะครับนะวันนี้คงจะต้องลาไปก่อนนะครับนะผิดพลาดประการใดอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ